สวัสดีครับทุกคนจากเพจมิสเตอร์สวิตและแอดสวิตการนะครับ แอร์มิตซูเห็นไหมครับจะมีไฟ2ดวง2ดวงนี้บอกอะไรครับเรามาดูกันนะครับ เห็นไหมครับจะดับไป1ดวงนะครับ เมื่ออุณหภูมิใกล้เคียงกับอุณหภูมิที่เราตั้งนะครับ ไฟจะดับไป1ดวงนะครับ เห็นไหมครับ ช่วยไลค์ช่วยแชร์นะครับ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับในการใช้แอร์มิตซูนะครับผมรุ่นที่มีไฟเป็น2ดวงนะครับ ถ้ามีอุณหภูมิที่แตกต่างเกิน2องศานะครับตัวไฟจะแสดงผลขึ้นมานะครับให้เรารู้ว่า สถานะเครื่องถึงช่วงไหนแล้วนะครับ สวัสดีครับ